สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้เช่นเคยฮะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ 27 ฮะ ช่วงนี้ประมาณ 9:30 นะฮะ แล้วก็ เสร็จธุระจากศรีราชแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปเดินหาอะไรกินกันที่วังหลังนะครับ วันนี้เราจะตะลุยกินที่วังหลังให้พุงกางเลยครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ ติดตามครับผมวันนี้
ลงตรงแอปนั่นไง แล้วก็โทรมาหาหนูได้แล้วก็
เชอรี่
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ลูกชุบอบเทียนค่ะข้าวเหนียวตัดก็มีนะคะ
ชุบเหรอ อารัว
อันนั้นจะเป็นอาลัวกะทิสด
จับกินบ้าน
เอาอันที่ไม่ได้เอาอันที่แปะเออ อารัวหนึ่งแล้วก็ลูกชุบหนึ่งค่ะ
อันนี้ทานไม่หมดอย่าลืมแช่ตู้เย็นนะคะ
ค่ะ ขออันนี้ปั้นสิบใช่ไหมคะ
ค่ะปั้นสิบปลากระพงค่ะ
ใช่ ค่ะเอาอันนึงค่ะ
ได้
เริ่มแล้ว มันเริ่มขึ้นแล้ว
เป็น200
เอาอะไรบ้าง
ผมเอาอันเนี้ย
ไข่กุ้ง
เออ เฮ้ย อันนี้
อืม ผมเอาด้วย เอาด้วยหนึ่ง
เอากุ้งอันหนึ่ง
เห็นไหม
โอเค
หมด มันเหลือนิดเดียวอ่ะ
เอาลูกชิ้นกุ้งไม้หนึ่งครับ
ไอ้ยามาม่าเปล่า โทษทีจ้ะ
อ๋อ
หยิบเลย
ตอนเช้า
เท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
เท่าไหร่คะ
5 บาท
ค่ะ
มาป่ะ
ไม่เอา
อร่อยนะ
ใช่สิ หมายสวยเลย
อร่อยครับอร่อยกินกุ้งอร่อย
ขายค่ะ
เดี๋ยวมาชิมกันฮะ
20 บาท
20 บาท20 บาท ชาดีเมืองตรังนะครับ
ไง
ก็ จริงๆผมชอบนะเพราะว่ามันไม่หนักอ่ะบางร้านมันแบบ ทั้งชาทั้ง หวานทั้งหนักไปหมดอันนี้มันก็แบบบางๆดีฮะ แต่ไม่ถึงกับจืดมากโอเคครับ ลูกพีชฮะ เอาถุงนึงครับพี่ มันหวานหวานใช่ไหมพี่ อ่า อืม หวานหวานเปรี้ยวๆไม่เปรี้ยวมาก โอเคอยู่ฮะ อร่อยดี ไม่เคยกินเลยลูกพีช ถึงแล้วครับท่าพระจันทร์ ดูหาของกินถ้าเรา โดนใจของกินไหนก็ จัดไปเลยนะครับอันนี้โอ้
เดอะบีเทิล ร้านน้องเขาไปก่อน ซุกี้แห้งหมู
สุกี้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 
กี้ซุกี้เฮ เฮ
อร่อย
หวาน
อร่อยไหม
หวานอร่อยชอบหวาน
ใครที่ติดหวานฮะก็เชิญเลยนะฮะ หอยลายตัวบึ้มๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ดิ อร่อย ร้านนี้อร่อยเพราะว่า ติดหวานแล้วเราชอบกินหวานนะครับ
หวาน หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยดี
หมึกไข่เค็มครับ ชิมหน่อยมา
อยากเป็น หวาน
อร่อยปะ
กลมกล่อมเลยนะ มันหวานหวานอ่ะ
20
20
ชิมเลยฮะชิมเลย ชิมเลย อร่อย
เหนียวนุ่ม
ไปต่อ เอา7 ลูกครับ ขอกรอบๆหน่อยครับ ดำๆ ไม่เอาน้ำจิ้มครับ เฮเฮเฮ น่ากินมากฮะชิมเลย เฮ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 
ร้อนนะ
อร่อยมาก โอเคครับวันนี้ก็ การตะลุยกินวังหลังของเราก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว เราก็ขับรถกลับบ้านครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ หาเรื่องไปทำคลิปให้ดูอีกนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ครับเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย